ไอ้ท็อป
ไอ้ตี นี่กูติดเงินมึงแค่ไม่กี่บาท ต้องตามมาทวงถึงหน้าบ้านเลยเหรอวะ
ก็มึงเล่นหายเงียบไป กูก็เลยต้องตามมาดู
มึงไม่ต้องมาดูกู กูสบายดี กูยังไม่ตายเว้ย ที่มึงมามึงคิดว่ากูไม่รู้หรือไง มึงจะมาทวงเงินกูใช่ไหม ไอ้ตี มึงแม่งรวยจะตาย ให้กูยืมเงินแค่นี้ขนหน้าแข้งมึงไม่ร่วงหรอกมั้ง นี่มึงยังเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่าวะ
ใช่ ถึงมันจะเป็นเงินไม่มาก แต่นี่มันก็ผ่านมา2 ปีแล้ว ถ้ามึงมีก็คืนกูเถอะแต่ถ้าไม่มี กูก็รอได้
ในที่สุด วันนี้กูก็ได้เห็นธาตุแท้ของมึงสักที มึงลงทุนตามมาทวงถึงหน้าบ้านกูขนาดนี้แล้ว ถ้ากูไม่คืน พรุ่งนี้มึงไม่บุกเข้าไปในบ้านกูเลยล่ะ
ไอ้ท็อป ทำไมมึงพูดแบบนี้วะ ตอนมึงมาขอยืมกับกู มึงพูดดีสารพัดแทบจะกราบตีนกู แต่ตอนกูมาขอคืน มึงทำเหมือนกูเป็นหมามาขอเศษอาหาร
อย่ามาพูดให้กูเหม็นน้ำลายหน่อยเลย ขี้เกียจฟังมึงพร่ำว่ะเสียเวลา ในบัตรมีอยู่เท่านี้แหละ รหัสอยู่หลังบัตร มึงไปกดเอาเอง แล้วที่เหลือ เดี๋ยวกูทยอยโอนคืน ต่อไป ไม่ต้องมาทวงกูอีก
ไอ้ท็อป ตอนกูให้มึงยืม กูก็ไม่หวังว่ามึงจะซาบซึ้งในน้ำใจกู ตอนนี้ ขอแค่มึงอย่าเกลียดกูก็พอ ฝ่า สิ่งที่กูอยากบอกมึง มึงก็ได้ยินหมดแล้ว กูหวังว่ามึงจะไม่ใช่เพื่อนคนต่อไปที่กูต้องเสียไปอีก
ไอ้ตี มึงเชื่อกูสิ กูไม่เหมือนพวกมัน
เงิน มันเปลี่ยนคนได้กันจริงๆ กูหวังว่ามึงจะไม่เหมือนพวกเขา เพราะกูไม่อยากเสียเพื่อนไปอีก เพราะการยืมเงิน
ตี มึงเชื่อใจกูสิ กูขอยืมมึงแค่2 เดือน2 เดือนเท่านั้น แล้วกูจะรีบเอามาคืนมึง
กูเชื่อใจมึง แต่ว่า ไม่พูดดีกว่า รหัสหลังบัตร ไป
การฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
คนเรา รู้หน้าไม่รู้ใจกันจริงๆ ต่อให้สนิทกันแค่ไหน สุดท้ายก็หลอกกันจนได้ เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครจริงๆ
ไอ้เต้ กูเอาเงินมาคืนมึงตามสัญญา
ไอ้ฝ่า
อ๋อ กูขายรถไปแล้ว แต่ยังขายนิดหน่อยกูเลยขายโทรศัพท์ไปด้วย มึงอย่าเข้าใจกูผิดที่โทรหากูไม่ติด กูยังจำคำพูดที่มึงบอกกูได้ ต่อให้จะจนแค่ไหนอย่าไปหลอกเพื่อน ต่อให้จะลำบากแค่ไหนอย่าไปเอาเปรียบพี่น้อง เป็นคนต้องซื่อตรง ข้อนี้กูจำได้ดี อ่ะเงินกูคืนมึง
กูขอบใจมึงนะเว้ย
กูจะไม่ทำให้มิตรภาพเราเสียเพราะเรื่องเงิน ขอบใจมึงนะเว้ยที่เชื่อใจกู
ไป คลิปได้จบลงแล้วนะครับผมอย่าลืมกดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ